สำบายดีป้าลุง สำบายดีสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับบ่าวดุ่ยคือเก่าป้าลุง มื้อนี้กะเตรียมเดินทางเนาะ บ่าวดุ่ยกะฮับงานขนไม้คือเก่า กับพ่อคนละคัน มื้อนี้ถือว่าใส่เต็มแม็กซ์มื้อนี้ มาสังเกตแหนบเฮาเนาะ ละเอียดคิงนิ่งเลย ซื่อคักปานหยัง เต็มแม็กซ์คัก กะบ่ฮู้ว่าสิได้จักโตนเนาะ กะว่าหลาย กะเตรียมเดินทางแล้วบัดนี้ กะสิได้ออกเดินทางก่อนแม่เนาะ กะไปเบิ่งตอนต่อไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮากำลังเดินทางออกแต่บ้านเนาะป้าลุง ออกแต่บ้านเฮาไปหาทางดำกะประมาณ 8 กิโลเนาะ กะเพื่อสิฮอด เพราะว่ารถเฮากะแก่หนักแน่มื้อนี้ กะได้ค่อยไป กะว่าฮอดโฮงงานนี่กะประมาณ 5 โมงแลงพู้นแหละเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้ค่อยแล่น เพราะว่ารถมันหนัก กะทางมันไกล แล้วกะย่านว่ามันฮ้อน กะเลยแบบว่าต้องค่อยไปเนาะ กะต้องถ้าไปเบิ่งนำกันบาดฮอดทางดำทางมันดีพู้นแหละป้าลุง เพราะว่าตอนนี้รถเฮามันกะเต้นแฮงโพด กะถ้าเบิ่งตอนต่อไปเลยเนาะ ตอนนี้กะได้ฮอดทางดำเป็นที่เรียบร้อยป้าลุง ไปทางหน้าเนี่ยเฮากะสิแวะเติมน้ำมันก่อน แวะปั๊มก่อนเนาะ เพราะว่าต้องใส่น้ำมันสกัวไว้ก่อน รถเฮามันรถหนัก กะเลยต้องแบบว่าเผื่อๆไว้ ເຮົາຕັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຕັດຕົວນີ້ຮຽບຮ້ອຍ. ກໍໃສ່ເຊບຕີ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍໄດ້ອອກເດີນທາງຕໍ່ປ້າລຸງ. ຕອນນີ້ກໍພໍ່ເຮົາກໍອອກໄປນຳໜ້າໄວ້ແລ້ວເນາະ. ກໍຖ້າເບິ່ງບາດໃກ້ຊິຮອດໂຮງງານພຸ້ນແຫຼະເນາະປ້າລຸງ ຫຼືວ່າຮອດໂຮງງານແລ້ວເນາະ ຈັ່ງຊິຕໍ່ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ຖ້າເບິ່ງຕອນຮອດໂຮງງານເລີຍປ້າລຸງ ເພື່ອເປັນການບໍ່ຊັກຊ້າເສຍເວລາ. ຮອດເມືອງເຊໂນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍປ້າລຸງ. ໃກ້ຊິຮອດໂຮງງານແລ້ວປ້າລຸງ ອີກບໍ່ຮອດກິໂລກໍຮອດໂຮງງານແລ້ວເນາະ ໃກ້ຊິຮອດທາງແວ່ແລ້ວ.
ออกมาแต่บ้าน 3 โมงครึ่ง 3 โมง 30 ออกมาแต่บ้าน นี่รถเฮากำลังขึ้นลงเนาะ โอ้ย เข้าโรงงาน 5 โมง 5 โมงตรง เข้ามาฮอดโรงงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะตามเคยหั่นแหละป้าลุง รอขึ้นตาชั่ง ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดตาชั่งแล้วเนาะ เตรียมเอาไม้ลง เพราะไม้เฮามันมีสองงวดเนาะ มีไม้อันแทกมาแล้วก็ไม้บ่ได้แทกมา ต้องรอซิงก่อนป้าลุง ทำการเอาไม้ลงป้าลุงก่อน กว่าจะฮอดโรงงานเฮาแล่นมากะ 2 ชั่วโมงกว่าเนาะ คำบ่กว่า คำว่าเฮาออกมาแต่เฮือน 3 โมง มาฮอดพี้ 5 โมง แม่นแหละ 2 ชั่วโมง มื้อนี้ถือว่าเฮาแก่หลายที่สุดในมื้อนี้ป้าลุง แหนบรถเฮาน่ะจนซื่อกิ่งนิ่งเลยเนาะ กะยังอีกไม้ล็อกหนึ่งเนาะ เพราะเฮายังสิได้ไปลงอยู่ กะถ้าเบิ่งอีกตอนต่อไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นสองตอนไม้เฮา มาทางในโรงงาน ยังบ่ได้โรงงาน ก็เพิ่นเอาไม้ลงเนาะ เพราะว่าอันนี้เฮาก็แบบว่าจ้างเนาะ จ้างเอาเพิ่นไปลง โตละ 40 บาท โตละ 10,000 บรรยากาศยามมื้อแลง เขาเจ้าใส่หลายบ่ให้เว้า ไม้ก็สิบ่หลายปานใดเนาะ จากลากันเพียงส่ำนี้ล่ะป้าลุง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยป้าลุง สบายดี